ของสปิ๋วเปอะนะครับว่าโยนแบบไหนนะปลายคันจุ่มน้ำที่ข้อที่3นะครับตี overhead นะครับข้ามหัวไปเลยนะครับกดปลายคันเร็วๆนะครับเข้าปากสักตัวนะครับก่อนที่จะไปสอนวิชาต่อไปนะครับคือการเคาะแล้วกดคันลงครับเคาะกลับมาครับ นานาก็ระวังด้วยนะครับ โอเคครับ โอ้โหโดนแล้วครับ ไปแล้วครับ ของจริงอีกแล้วนะครับ สวัสดีนักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้หลิวปีศาจจะมาสาธิตนะครับการโยน เบ็ดนะครับของสปิ๋วเปอะนะครับว่าโยนแบบไหนนะครับแบบละเอียดนิดนึงนะครับเพราะว่านานาเขาถามเข้ามาใน ใต้คอมเมนต์นะครับว่า ให้สอน ตีสปิ๋วเปอะนะฮะยังไงให้ทุ่นอยู่กับที่นะครับ ก็จะลอง แนะนำดูแล้วกันนะครับ เพราะว่ามือใหม่นะครับยังไม่เข้าใจนะครับที่ สอนไปนะครับ เคยทำไปแล้วนะครับครั้งหนึ่ง โอเค นี่นะครับอุปกรณ์สปิ๋วเปอร์ของหลิวปีศาจก็มีทุ่นครับมี stopper ครับ ลูกหมุนแล้วก็ขอเบ็ดนะครับ ทีนี้ ก่อนอื่นนะครับก่อนจะ ตกสปิ๋วเปอะนะครับ นาๆมือใหม่นะครับ มือเก่านี่รู้กันอยู่แล้วนะครับนาๆมือใหม่นะครับเคลียร์ หญ้าที่อยู่ด้านหน้าของเรานะครับด้านล่างด้วยนะครับเคลียร์ให้หมดนะครับ นี่นะครับ เราเคลียร์ให้หมดนะครับ พยายามไม่ให้สายมันไปโดนนะครับเพราะว่า ถ้าสายไปโดนนะอาการทุ่นก็จะเพี้ยนนะครับ บางท่านนี่สับทั้งวันนะครับ แต่ว่าไม่ได้ปลานะครับ เพราะว่า สายมันไปพาดกับหญ้านู่นหญ้านี่นะครับลมพัดมาก็ตกใจนะครับ ครับต่อไปก็มาดู ที่วางคันสปิ๋วเปอร์ของหลิวปีศาจนะครับ อันนี้หลิวปีศาจสั่งมาจากนี่นะครับ ท่านขุนนนท์อุปกรณ์สแตนเลสนะครับ Facebook นะแก ท่านขุนนนท์คนสแตนเลสนะครับลองทักแกไปได้นะครับราคานี่ จำไม่ได้นะครับไม่เกิน400-500 300 400ประมาณนี้ครับ ได้มาแบบนี้เลยนะครับ โอเค นี่ฮะเมื่อประกอบเสร็จจะได้ลักษณะนี้นะครับ แล้วเราก็ปักลงไปเลยครับปักลงไปเราชอบตรงไหนก็ปักตรงนั้นนะครับเอาที่เราถนัดนะครับ หลิวปีศาจจะวางคันลงไปนะครับเช็คดูก่อนนะครับว่าลึกเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เจ้าของบ่อนะครับมาแล้วนะครับสวัสดีครับนาโอเล่นะครับเจ้าของบ่อ อะไรนะชื่อบ่ออะไรนะ
บ่อปลาบ้านนา
หัวบ่อปลาบ้านนา ไม่ได้มาหากันนานนะลืมชื่อ โอเค นี่นะครับนานาสังเกตนะครับ หลิวปีศาจจะเอา ปลายคันจุ่มน้ำที่ข้อที่3นะครับ นี่นะครับข้อที่3นะครับ ข้อที่3คือข้อนี้นะครับโดยประมาณนะครับ นี่นะฮะ โอเค ต่อมาก็เดี๋ยวไปใส่เหยื่อนะครับ มาครับเรามาใส่เหยื่อกันนะครับ ก่อนที่เราจะทอยเบ็ดนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ทุ่นนะครับ ทุ่นอยู่ห่างจากปลายคันประมาณไหนนะครับนี่นะครับเหยื่อหลิวปีศาจตอนนี้อยู่ที่รอกนะครับ ทุ่นนี้ก็ โอเคห่างปลายคันสักคืบหนึ่งก็ได้ครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เหยื่อกับรอกนะครับแล้วก็ นั่นนะฮะทุ่นอยู่ปลายคันนะครับก็ห่างประมาณ20 เซนฮะ โอเค ตี overhead นะครับข้ามหัวไปเลยนะครับกดปลายคันเร็วๆนะครับ ตี overhead นะครับข้ามหัวไปเลยนะครับกดปลายคันเร็วๆนะครับ
ตี overhead นะครับ ข้ามหัวไปเลยนะครับ กดไปคันเร็วๆนะครับ
สังเกตได้นะครับทุ่นจะอยู่ต่อหน้านี้นะครับนี่นะครับทุ่นนะครับ กดปลายคันเร็วๆนะครับปล่อยนิ้วให้สัมพันธ์กันนะครับวางคันเบ็ดเลย ทุ่นจะไม่ไปกับเหยื่อนะครับ แล้วเราก็ตั้งทุ่นนะครับ โอเค ดูอีกทีครับใส่เหยื่อครับ นี่ครับ กดไปคันเร็วๆครับ กดไปคันเร็วๆครับ
กดไปคันเร็วๆครับ
นี่ครับสังเกตนะครับทุ่นอยู่ปลายคันนะครับนี่นะครับ ทุ่นนอนลงไปนะครับแสดงว่าเหยื่อถึงพื้นแล้วนะครับ เราหมุนตั้งทุ่นเลยครับ หมุนที่ตัวรอกนะครับเอามือหมุนเลยฮะ โอเค จบลงแล้วนะครับสำหรับการ โยนเหยื่อนะครับ เดี๋ยวหลิวปีศาจจะตก เข้าปากสักตัวนะครับก่อนที่จะไปสอนวิชาต่อไปนะครับคือการเคาะ ทุ่นกลับมานะครับ โอเค อันนี้สำหรับมือใหม่นะครับหน้ามือเก่าๆนี่เก่งๆแล้วนะครับไม่ต้องว่าผมนะครับผมสอนแนะนำนะครับมือใหม่แล้วกันนะครับที่เขาถามเข้ามาเยอะนะครับ เอ้ย อึ๊บโอเค มา เดี๋ยวตกปลาเข้าปากสักตัวครับ อุ้ย เหมือนจะได้สอนเลยนะครับเพราะว่า ตอนนี้ทุ่นผม อยู่นู่นนะครับอยู่ประมาณห่างจากหลิวปีศาจประมาณ2 เมตรนะครับตอนนี้ทุ่นพุ่งไปข้างหน้า สอนเลยก็ได้ครับ ยกคันขึ้นนะครับ ให้สายตึงนะครับ สายตึงแล้วเคาะนะครับ กดปลายคันลงนะครับดูนะครับกดปลายคันลงนะครับแล้วเคาะนะครับ ทุ่นจะค่อยๆเด้งกลับมาหาเรานะครับ ดูนะครับ ตอนนี้ขยับประมาณแล้วฮะ สายต้องตึงนะครับ ก่อนจะทำได้เหยื่อต้องถึงพื้นก่อนนะครับ นี่นะครับเคาะมาเรื่อยๆครับ ก็หมุนสายนิดนึงครับ เคาะเข้ามาทุ่นเริ่มเข้ามาหาแล้วครับ นี่ครับทุ่นกลับมาแล้ว ปึ๊บ ทุ่นยังไม่ตั้งนะครับ โอ้อ้าวมีอาการนะครับปลาอยู่ในสายนะครับไปแล้วครับ โอ้โห กำลังจะตั้งทุ่นนะครับ ถือโอกาสสอนเลยแล้วกันฮะ มายกเลยครับ ปึ๊บมาดูกันครับ นี่นะครับ เต็มปากนะครับ มันกินขอยาวนะครับ โอเค สวยงามครับเดี๋ยวปล่อยไว้ครับ ตอนนี้นะครับ ดูอีกครั้งหนึ่งครับ การเคาะทุ่นนะครับ การเคาะทุ่นยังไงใส่เหยื่อนะครับ ใส่เหยื่อเรียบร้อย ถอยเหยื่อออกไปนะครับ ทุ่นอยู่ต่อหน้าหลิวปีศาจนะครับหลิวปีศาจจะยกคันให้ทุ่นไหลออกไปนะครับ ตอนนี้ห่างไปประมาณ4 เมตรได้ครับ เรารอให้เหยื่อถึงพื้นก่อนครับ แล้วเราค่อยหมุนตึงสายนะครับ เหยื่อถึงพื้นหรือยังถึงพื้นแล้วนะครับ เราหมุนตึงสายนะครับ ให้สายจมน้ำให้หมดนะครับ สายจมน้ำหมดแล้วนะครับ เรายกคันขึ้นครับ ยกคันขึ้นนะครับหมุนนิดนึงครับ แล้วกดคันลงครับเคาะกลับมาครับ ทุ่นกำลังเข้ามานะครับ ไม่ต้องกลัวนะเหยื่อจะแตกนะครับเพราะเราขยับแค่สายนะครับ ไม่เกี่ยวกับเหยื่อเลยนะครับ เคาะมาเรื่อยๆครับ ตอนนี้มาแล้วครับ เหลือเม็ดนึงครับมานิดนึง มาแล้วนี่นะครับตอนนี้อยู่ตัวหน้าแล้วนะครับ ผมมีอาการแล้ว เดี๋ยวเพิ่งนอนนะครับ มันหายแล้วครับโอเคโดน โอ้โห เป็นปลานิลครับ โอ้ยยกไปไหมเนี่ยเอาลองยกดูครับ มาดูปลานิลไซส์สวยครับไซส์ประมาณ 6-7 ขีดได้ครับ มาดูครับ เกี่ยวปากบนนะครับ กินสายยาวเช่นเดิมครับ โอเคครับอุ้ยอุ้ย โอ้โห ปากหลิวปีศาจนะครับ นานาก็ระวังด้วยนะครับเวลาจับปลานะครับหลิวปีศาจไม่ได้มีผ้ามีอะไรนะครับ โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวปล่อยเขาครับอุ๊ปส์ อึ๊บโอเค โอเคครับก็จบลงแล้วนะครับสำหรับการ สอน ทอยเหยื่อนะครับแล้วก็สอน เคาะทุ่นกลับมานะครับสำหรับมือใหม่ๆนะครับ มือเก่าก็ผ่านได้เลยครับเพราะว่า มือเก่าเก่งแล้วนะครับ ก็ขอบคุณนะที่ช่วยติดตามหลิวปีศาจด้วยนะครับสำหรับนะท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามหลิวปีศาจรบกวนกดให้หลิวปีศาจด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้หลิวปีศาจด้วยนะครับ โอเคครับวันนี้หลิวปีศาจขอตัวลาไปก่อนครับผมสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ โอ้ยเจ็บ